เมื่อช่วงตอนเที่ยงนะครับนำเสนอไปเกี่ยวกับประเด็นที่มีเรือหางยาวรับส่งนักท่องเที่ยวไปชนกับเรือของคนหาปลาในเขื่อนรัชประภาแล้วปรากฏว่าผ่านไป7วันครับยังหาศพของคุณลุงที่เป็นคนหาปลาไม่เจอเมื่อเช้านี้ก็พบศพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โผล่ขึ้นมาใกล้ๆกับโป๊ะที่เจ้าหน้าที่เขาตั้งเอาไว้เพื่อที่จะค้นหาร่างของคุณลุง แล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกหมายจับนะครับคนขับเรือที่รับส่งผู้โดยสารเป็นเรือหางยาวไปแล้ว2ข้อหาด้วยกันซึ่งผู้ขับเรือรับส่งผู้โดยสารก็คือนายวีรยุทธ์ศรัทธาสุขอายุ 24 ปีครับ2ข้อหาที่ตำรวจเขาตั้งไปก็คือ 1. ขับเรือด้วยความประมาทจนเป็นเหตุให้แก่ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2 ก็คือขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตตอนนี้ควบคุมตัวไปแล้วไปดำเนินคดีแล้วเหตุการณ์นี้ ถ้าย้อนกันไปดู7วันที่ผ่านมา
ค่ะ
นอกจากคุณลุงที่เพิ่งจะพบศพแล้วก็เกิดเหตุการณ์เศร้ากับน้องนักประดาน้ำที่เข้าไปค้นหาร่างคุณลุงอีก1คนด้วยกัน
คือทุ่นมันหลุดคุณนัทตอนแรกก่อนหน้านี้ส่งลงไป4คนนะคะเพื่อไปควานหาตัวคุณลุงนั่นแหละเพราะว่าคุณลุงจมน้ำไปแต่ว่าคุณยายช่วยชีวิตขึ้นมาได้แล้วนักประดาน้ำที่ส่งลงไปค้นหาร่างคือทุ่นที่เขาต่อไว้เนี่ยมันหลุดแล้วมีนักประดาน้ำคนนึงเนี่ย
ครับ
จมหายไปใต้น้ำแล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน็อกน้ำก็เลยเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ครับ แล้วอายุเพียงแค่ 21 ปีนะครับก็คือน้องซันหรือว่านายชัยยุทธทิพย์ชิดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์เศร้าที่ไม่น่าเกิดขึ้นเดี๋ยวว่ากันตามรูปคดีฮะเพราะว่าคนขับเรือไม่มีใบอนุญาตด้วย
ค่ะ
ทางข้อหาทางกฎหมายก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้าง
และภายในเขื่อนควรจะมีการจัดระเบียบระหว่างเรือนำเที่ยวกับเรือของชาวบ้านใหม่ไหมเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ